ครับพี่น้องครับ นี่ก็อีกคู่หนึ่งครับของป่าตองไฟท์ไนท์คืนนี้ครับ ประจำวันพฤหัสที่ 5 ธันวาคมครับ เราเป็นคู่ที่ 5 ครับ และก็เป็นคู่มวยล้างตาครับ หรือรีเพลย์แมตช์ครับ แล้วก็ให้ชิงแชมป์เลยครับ วันนี้ถือว่าถ้าใครชนะก็ได้แชมป์ แล้วก็ถ้าทางด้านมุมแดงชนะก็ได้แชมป์ แล้วก็ได้ย้ำแค้นนะครับ แต่ถ้าเกตตาโวชนะนี่ถือว่าล้างแค้นและก็ได้แชมป์ แม่สองเด้งครับอย่างนี้ครับ เอาแล้วโยมครับ เรามาดูความพร้อมของเพชรศิลาครับ วันนี้กลับมาเจอกับคู่ปรับเก่า ครั้งที่แล้วถือว่าแพ้ชนะกันชนิดต้องถ่ายรูป วันนี้คิดว่าเราจะเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับ
หรือจะดีกว่าเดิม
อาจจะดีกว่าเดิมครับ
ดีกว่าเดิมครับ การฟิตซ้อมดีขึ้นมากกว่าเดิม
ครับ
เตรียมพร้อมแล้วก็แก้ทางรู้ทางเขาแล้วทีนี้
ครับ
คิดว่าสู้ได้แน่
ได้ครับ
ไม่ทำให้หัวใจวายเหมือนครั้งที่แล้วนะ
ครับ
โอเคแล้วครับ วันนี้ถือว่าเราซ้อมมาสักกี่เดือน 1 เดือนได้ไหม หรือว่ากี่อาทิตย์
ไม่ถึงเดือนครับ รู้ตัว
รู้ตัวประมาณ 3 อาทิตย์
ครับ
นะ โอเค ฟิตซ้อมมาเต็มที่นะครับ แล้วก็ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ที่สุราษฎร์ครับ
ที่สุราษฎร์นะ ค่ายไหนครับเนี่ย
โยธินมวยไทย
โยธินมวยไทยก็เป็นค่ายใหญ่
ครับ
มีคู่ปล้ำเยอะ
ครับ
เอาละครับ วันนี้ที่ว่าครั้งที่แล้วเราชนะด้วยลูกอะไร
ลูกล็อกแทงครับ
อ๋อ ล็อกแทงครับ คือเขาไม่ชอบเข่า
ใช่
วันนี้ก็ใช้ลูกเดิม
ครับ
นะครับ ที่เอาชนะเขาได้ครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ เพชรศิลา
24 ครับ
20 ปีนะครับ
24
24 เอาละครับ ถือว่าก็กำลังอยู่ในวัยหนุ่มครับ นักชกจากสุราษฎร์ธานีครับ เพชรศิลา โยธินมวยไทยครับ ซึ่งเคยชนะทางด้านเกตตาโวมาแล้วครับ เกตตาโว tonight replay match with the fighter.
That's right. Yeah, we're running it back.
Yeah, last fight, why you lose? Because you don't need knee.
I need knees, I need elbows, but they're coming this time, so ไม่เป็นไร
And last fight look you no power too.
No power. I was sick. My face was white.
Oh, yeah.
My face was white.
Why you don't me? You don't tell me. You sure? You sure?
Tell you
And tonight, are you sick before not?
<laughs> Yeah, I'm not sick now. No.
Not sick now.
Okay.
Strong.
Okay, okay.
Okay.
Everything good. 100%.
You sure for the replay match tonight?
Yeah, ready.
And you have, when you win, you have a win come back, and then you have a championship.
Yes, sir.
Oh,
Yeah,
like a two double for you. You win tonight.
Yep.
Are you sure tonight?
Yeah, I'm sure. I'm
sure. He tell me again, he will use you fight with you like a same last fight for the opponent you, Phet Sila. Tell me, he will be knee with you again. And you?
Yeah, he's gonna throw knees. I'm gonna throw knees. I'm gonna throw elbows. I'm gonna throw everything I can.
Oh, yeah, you already one thing there. Okay, how then this is now 34 year and you?
Say it again.
How I did own your own?
I'm 32.
32, like a 8 year different.
Yeah.
โอเค ชัวร์นะ
Yep.
เอาละครับ คู่นี้คู่มวยล้างตาครับ ระหว่าง 24 กับ 32 ครับ อายุนะครับ แต่ว่าสถิติการชกก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ครับ แล้วคู่นี้เจอกันครั้งที่แล้วบอกว่าแม่นิดเดียวครับ วันนี้อาจจะมีพลิกล็อกครับท่านผู้ชมครับ ดูกันยาวๆ อีกคู่ครับ